ผมอยากเรียนชี้แจงอย่างนี้นะครับตามที่เป็นข่าวว่า ผมมี บ้านและก็ที่ดินที่เป็นสวนยาง ที่จังหวัดเลยที่อำเภอเชียงคานจังหวัดเลยแล้วเมื่อวานเมื่อวานนี้มี ทางเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจยึด เป็นสวนยางที่กรีดแล้วนะครับซึ่งต้องมีอายุมากกว่าเจ็ดปี แล้วก็มีบ้าน บางฉบับก็ได้บอกว่ามีบ้าน มูลค่าร้อยกว่าล้านบางฉบับก็ห้าสิบล้านบางฉบับก็เจ็ดสิบล้านนะครับก็เป็นของผม ซึ่ง ผมเห็นบ้านผมก็กลัวนะครับเพราะว่ามีใช้เสาไม้ใหญ่ๆ แล้วก็เป็นบ้านเรือนไทยหมู่ซึ่งผมว่าลงทุนมากนะครับแต่ผมกราบเรียนกับ ท่านผู้ชมทางบ้านนะครับว่า ผมไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเลยนะครับผมไม่รู้จัก ทั้งคนที่ปรากฏตัวเป็นข่าว ในในข่าวนะครับหรือว่า สถานที่ตั้งอะไรผมไม่เคยไป ผมไม่รู้จักแล้วก็ ผมไม่ได้ไปจังหวัดเลยบ่อยนัก ไปครั้งสุดท้ายก็ไปเมื่องานศพคุณพ่อของ ท่านรัฐมนตรีปรีชาเร่งสมบูรณ์สุข ซึ่งเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่เดิมนะครับ ส่วนเหตุที่ไปเกี่ยวข้องเกี่ยวพันด้วยเนี่ยผมไม่ทราบด้วยนะครับว่าเป็นไปได้อย่างไรแต่ว่าอาจจะเป็นเรื่องที่เคยพูดเคยคุยกันว่าอยากจะหาที่สำหรับทำสวนยาง ที่ทางจังหวัดเลยผมชอบพื้นที่ว่าจังหวัดเลยเขามี อากาศดีนะครับแต่ว่า ปรากฏว่าหลาย คนที่มาเสนอให้ผมเนี่ยมันมีที่ที่ไม่มีเอกสารสิทธิ์ใดต่างๆซึ่งผมผมว่าผมเป็นไปไม่ได้แน่ที่ผมจะทำที่นั่นนะครับแล้วก็ถ้าผมไม่อยู่ที่นั่นจริงก็คงไม่รอดมาจนถึงป่านนี้แล้วนะครับ